อันนี้คือต้นผักแพรวนะจ้าพี่น้อง ดินไก่ก็สิเอาเป็นดินเก่านะจ้า ผักแพรวที่ไก่ซ้ำไว้นะจ้าเป็นผักแพรวที่ไก่ตัดมาจากต้นอัน เป็นผักแพรวที่ไก่ตัดมาจากต้นใหญ่ของเขาที่ไก่บ่ขายเบิดนะจ้าแล้วไก่ก็เอามาซ้ำให้เขาเกิดรากแบบนี้จ้าเดี๋ยวไก่ก็สิเอาใส่กระถาง เอาใส่กระถางไว้ถ้าปลูกปี <laughs> ไว้ถ้าขายปีหน้าจ้าคันรอดเขาก็จะได้ขายคันบ่รอดก็ถือว่าเป็นบทเรียนของเขานะจ้า นี่เขามาเบิ่งกันเลยว่ามันสิงามขนาดใดผักแพรวของเขานี่ <laughs> มันออกหากดีมากๆเลยจ้าพี่น้องพุ่นล่ะบักงามหนึ่งเลยจ้าไก่ก็สิเอามาแยกๆเป็นต้นๆไปเนาะจ้าเป็นอีหยังที่ปลูกง่ายๆบ่ได้ปลูกยากแต่คันรอดหนาวมานั่นคือว่าโชคดีมากๆเลยจ้าแต่แกะตอนนี้อ่าผักทุกอย่างก็เริ่มที่สิไปเบิดแล้วไก่ก็สิเอามา แยกๆเป็นกระถางไปขายกระถางละห้าบาทปีหน้าเนาะจ้าเนาะ ถ้ารอดนี่ก็คือว่าเขาก็ได้แต่คันบ่รอดก็บ่เป็นหยังจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้นะจ๊ะ ไก่สิเฮ็ดเป็นแยกๆออกก่อน ผู้ใดมีพื้นที่ก็เฮ็ดไปเด้อจ้าแล้วผักแพรวก็สิเป็นอีหยังที่แบบ ก็ถือว่าขายดีอ่าอีกพักหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ดีใจแล้ว คันรอดนี่ก็ขายกระถางละห้าปอนด์อยู่อังกฤษเด้อจ้าพี่น้อง ผลผลิตอยู่ในสวนของเขากะ หาเฮ็ดเอาจ้าพี่น้อง เลี้ยงดูไปไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะคะ คันปลูกข้างนอกกะบ่รอดจ้าพี่น้องแต่ต้องมีอุโมงค์แล้วก็ไก่ก็สิเอาผ้าคลุมไว้ นี่จ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผักแพรวของเขาอ่าปลูกไว้เพื่อที่เขาสิเอาไปอ่าขายในปีหน้าเนาะจ้ะเนาะคันรอดหนาวมานี่ก็คือโอเคเลยจ้า